ก็ใช่
ยอดเลย
ปลูกต้น
ดินมันต้องดินอย่างนี้ปลูกของไม่ว่า
อะไรวะ
มันห่างมันว่าอันนี้มันไม่มันเลื้อยเฉยๆ
แก้วมังกร
เอาตรงนี้อัน
เอา เออคนละเสา
มันห่างไม่ต้องมันห่างมันเดี๋ยวก็เกาะนี่เนี่ย เกาะลวดหนามเนี่ย
ยอดเลยมีไส้เดือนด้วย ดีจริง
พอแล้วเปล่าลึกไปเปล่า เอาเธอมีอีกอันหนึ่ง มันจะโค่นไหมน่ะ
มัน ไม่ยาวมันเลื้อยเฉยๆปลูกเนี่ยมันห่าง วัวไม่นะวัวไม่กินแล้วกูเอาไปก่อน
ไม่กินหรอก
กินแล้ว
เธอเอา
มันไม่ใช่หญ้า
อันนั้นลงไหมหรอ เออ จะเอาหัวลง
เป็นไอ้ต้นบอนอะไรไปไอ้ กระบองเพชรกระเบื้องเพชรไปงั้นน่ะคือกินไหน
พวกนี้มันเลื้อยเนาะ แก้วมังกรมันเลื้อยไปเรื่อย
ไม่ใช่หญ้า
จะขึ้นไหมเนี่ยตัวต้นเนี้ย มีไม้ปลูกน่าจะขึ้นไหมเนี่ย
กูกินไม่ค่อยได้ไอ้ไม่ค่อยชอบหรือว่า
อะไร
มันยังไงก็ไม่รู้
ไม่อร่อยเหรอ
<laughs>
คนอื่นเขากินแม่ก็กิน
มันเป็นไรก็ยังไงก็ไม่รู้
ไป นู่นพ่อก็ขุดแล้ว
งามก็
เธอกระเป๋าเปียกเปื้อนแล้วอะ
ลากมันไป อันนี้
ทำไงอ่ะ
ลากมันไปมันเอง
ตะพายไว้ข้างหลังดีล่ะ เขาต้องซักให้อีก
ต้องถอดออกมั้งถอดกระดุมไม่ไหน
แล้วจะใส่มาทำไมอะ ตะพายไปข้างหลังก่อนงั้นน่ะเออไปแล้วก็ไปปลูก เดี๋ยวค่อยเก็บ
จับดึงบิดไปหน่อย เออ
มีเส้นไม่พอ
โอ้เหล็กเต็มเลยนะเนี่ยพ่อ
ฮะ
เหล็กเต็มเลย
เหลือก็ไปปลูกนู่นยังไงก็แล้วแต่
ปลูกตรงนี้เลยยาวไปเลย
ยาวไปนู่นเลยปลูกก็แล้วแต่
ยาวอย่างนั้นเลยเหรอตัว
ปลูกนู่นมันต้องไปทำมาให้มันทำร้านทำอะไร
เออ เพราะเดี๋ยวมันก็ตายเพราะอีใบปลูก <laughs> รอดกี่ต้น
ตัวเองไปปลูกเขาถ่ายให้ไป
เออถือ ถ่ายอยู่
พอแล้วขึ้นใหม่เลย
ไม่เอา
มันยาวไป
มันมีหลายคลิปแล้วโอเค
ทำอะไรครับเนี่ย
ต้นไม้
ต้นอะไร
แก้วมังกร ลึกไปป่ะพ่อ
ลึกแล้ว
มันจะท่วมอันนี้
เอาอ่อนกินคนเดียวเลย
เออแล้วไม่แบ่งมั่งเลย
ยังมีอยู่3 ลูกเนี่ย
หนูอยากกิน
อะไรนู่นน่ะ เหนื่อยกูก็ขึ้นแล้วกูก็เสาะมากินทีละสองสอง
ทำให้กินด้วยอันหนึ่ง
แล้วก็ในหนา มึงไปดูในหนองมันสุกหรือเปล่ากูก็ยัง
น้อยหนูไม่อร่อยวะ
มันก็ไม่ค่อยอร่อยเหมือนไอ้ในหนา
เอาน้อยหน่ามาสี่ต้น
มันไม่ค่อยหวาน สุกคาต้นเลยกูเด็ดมาแต่ในวันนี้ไม่ได้ไปดูเลย
เหลืออีก สี่พ่อขุดอีกสี่
เราเอาไปอยู่ พวกในหนาก็ได้ให้มึงดีกว่าคลิป ให้มันขึ้นในหนาไปเลย
อ๋อเลื้อยทับน้อยหน่าไปเลยใช่ไหม
เออ ผมไม่ต้องไปทำร้านในมันนี่ดินไม่ดีเนี่ย
อืม
มันดินพันบ่อนู่นเนี่ย
ไปสิ ไปตรงไหนก็ไป
มันเป็นดินแน่นดินหลวดิน เหลืองอ่ะไม่ใช่เรื่องหรอก ดินไม่ดำ